ก็จะมาอยู่กับช่อง Titan tv Ch เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาใช้แค่พวกตัวละครเก่านะ เก่าๆครับ ไมโครเวฟก็หาไม่ได้แล้วนะเลยนับว่าเก่าด้วยนะซานต้าก็เก่าเหมือนกันแหละ เติมเทศกาลเลยนะ อ๋อเทศกาลคริสต์มาสโอไฮโอก็หาไม่ได้เหมือนกัน เซตนี้ผ่านด่าน hard ได้ไหมไปดูกัน นี่ผมเลือกก็จะเป็นด่านปาล์มพาราไดซ์นะครับ ไปเข้ากัน ก็มาอยู่กับด่านปาล์มพาราไดซ์แล้วนะครับปาล์มผมที่ชอบเรียกว่าปาล์มพาราไดซ์นั่นแหละครับ ตัวละครแรกที่จะวางเลยโอเคครับ ตัวที่แรกที่จะวางก็เป็น รัดฮาร์สปิกแมนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครต้นเกมฮะใส่ชุดดำเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย น่าจะบั๊กหรืออะไร นี่แหละ โห ก็โหดนะต้นเกม นี่ hard จะผ่านไหมเนี่ย คนว่าผ่านไหม hard ผมว่าก็น่าจะไม่รู้แหละละครเก่า มีใครอยากได้หลายคนเลยนะ รัดฮาร์สปิกแมนจริงๆผมอยากเติมตัวนี้เนี่ยผมอยากได้เป็นสปิเกอร์วูดแมนโลฟานนะ แต่ก็ไม่มีอ่ะ แล้วก็เอาไปหาเทรดไม่ได้ด้วย นี่ ก็มันน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปตอนตัดไปตอน wave ที่10กันเลยนะครับ ก็มาถึง wave ที่10แล้วนะครับ เราก็วางตัวทุกตัวแล้ว เนี่ย เพราะว่าโอไฮโอน่าจะอัพยาก ฮาร์ดมันก็เป็นของเล่นของพวกนี้ไปแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวโหดมา โหดแค่ไหนกันเนี่ย โอ้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอันนี้เออ2,000เลยเหรอ5,000ตัวนี้มันจะถูกสุดแต่ผมไม่อยากอัพอะตัวนี้ เพราะว่ามันจะลด damage ให้ น่าจะกันอยู่ เฮ้ย อันนี้2,000ค่อยเอาเป็นนี้แล้วกันนะ ถามว่าทำไมไม่อัพตัวเงินก็ขี้เกียจอัพอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงได้ ไม่ใช่ปกติรถชอบตัวนี้มันก็ ผมได้แจกนะ ตัวนี้ตัวเก่านี่มันโหดจริงแหละ บางคนอาจคิดว่ามันไม่เก่า แต่ผมคิดว่ามันเก่า เก่านะไม่ใช่เก่า พูดไม่ค่อยชัดหรอก 6,000 ตัวนี้ 6,000 เลย ผมว่ามันเยอะเกิน อันนี้ก็เยอะเกินนะ โอ้ย ทุกคนว่าไหวไหมเนี่ย Easy น่าจะไหว Medium ก็น่าจะไหว แต่ Hard ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อัพตัวเงินก่อน มันก็ไม่ค่อยยากหรอก ถ้าเล่นไม่ใช่ขอ ผมให้ขอเอง คนว่าผ่านไหม ถ้าคิดว่าผ่านกดไลค์ ถ้าคิดว่าไม่ผ่านกด Subscribe นะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกันนะ โอเค ยังไหวเนาะ Elite Mode เวฟ 10 ก็น่าจะไหว ตัวผู้ดาวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ต้องอัพหรอก แพงเกิน แพงกว่าทีมอีกนะเนี่ย ตั้งแต่เลเวลแรกถึงสุดท้ายเนี่ย อัพแพงกว่าทีมอีก เดี๋ยวกลับไปตอนที่อัพเลยนะ โอ้โห เต็มเลยนะ ดูก่อน โอเค ต่อไปเลยก็แล้วโอเนโอแล้วก็อัพตันแล้วครับ ได้ 0.5 ถือว่าดีอยู่ คนผมว่านะ Elite Mode ทุกคนว่าไปได้เท่าไหร่ Nightmare น่าจะไม่ไหว สองตัวนี้ตันแล้วเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องตัน มาอัพตัวเงิน ตัวเงินสำคัญที่สุดแล้ว ถ้ามีสปิเกอร์วูฟไม่ลดฟาร์มไม่สบายเลยนะ เผื่อใครอยากให้สปิเกอร์วูฟไม่ลดฟาร์มผม เดี๋ยวผมก็สามารถยืมได้นะ แต่อาจจะจำชื่อไม่ได้นะ ก็ต้องคัดลอกชื่อไว้ ใครก็ได้สักคนหนึ่งที่มีสปิเกอร์วูฟไม่ลดฟาร์มผมขอยืมได้ไหม <laughs> ขอยืมแป๊บเดียว อาจจะทำ challenge อื่นอีก ยืมสักประมาณ 2-5 วัน 1-5 วันเลย ไหวไหมเนี่ย hard เนี่ย ไหวอยู่แล้ว ใครเก่งจะผ่านด่านนี้ได้แบบง่ายดาย ก็คงจะมีทางกัปตันเนี่ย โอเค พวกปุ๊บตับปั๊บ ตัวนี้เนี่ย ผมเคยฆ่ามันได้แล้ว มันเคยออกมา นี่ผ่านแล้ว ตัวนึง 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 เราก็วิ่งผ่านตัวนี้อีก โดนสตันตายตั้งแต่ตรงนี้ เทพเกิน ใครที่อยากแลกตัวอะไรก็บอกได้นะ ตัวเก่าๆพวกนี้มีให้หมด เผื่อใครอยากแลกตัวนี้ Last Hard Speakerman แลกกับอะไรก็เสนอมาได้อะไร ตัวพลุก็เสนอมาได้นะครับ ซื้อมาในราคาถูกสุดที่เคยเจอก็ 1 เจม ตอนในแบบตลาดเพิ่งเปิดใหม่ 1 เจม แล้วก็ตัวนี้เคยเจอแพงสุดอยู่ที่ 400 400 แบบโคตรแพงเอ้ย โคตรแพงเลย 400 แล้วผมซื้อมาตัวเนี้ยราคาประมาณ 6 เจม 6 เจมนะครับ น่าจะคุ้มอยู่แหละ เพราะว่ามันตัวเก่าแล้วไง แต่น่าจะไหวอะ ซานต้าของเราก็แม็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อยากได้ตัวเงินเก่าเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเก่าสุดแล้วอะ เงิน Scientist เนี่ยเก่าสุดแล้ว รองลงมาก็ซานต้า รองลงมาก็ Speaker Woman รถฟาร์มหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ เก่าสุดก็จะเป็นตัวเงิน Scientist รองลงมาก็จะเป็นตัวเงินฟักทอง ฟาร์มฟักทอง ลงมาก็เป็นซานต้า ตัวเงินใหม่สุดก็จะเป็น Speaker Woman รถฟาร์ม Speaker Woman รถฟาร์มผมเก่าสุดตลอดเลย แบบอยากได้มากเลย เพราะมันขายได้แบบ 1 ล้านอะ 100 ผิด 100 ถึง 200 ไหวไหมเนี่ย วางตัวอะไรดี มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะวางตัวอะไรดี ว่าจะวาง Last Hard Speakerman ไว้ตรงนี้แหละ ปึ๊บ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  ฮาร์ดผมว่าไหวนะแต่ไนท์แมร์ไม่รู้จะไหวไหม ถ้าผมลืมว่าต้องให้อัพฟันแต่ไม่เป็นไรหรอกคูลดาวน์ตัวนี้ก็ ดี โอ้ย บอส easy นี่มารัวๆแต่ก็ตายรัวๆครับ นี่ไมโครเวฟแมนวางตรงนี้ หลายคนถามว่าอยากให้ผมเปิดหน้า บางคนใน YouTube ก็ไปดู TikTok ผมแหละ TikTok ผมก็ผู้ติดตามน้อยกว่า YouTube ประมาณ 2,000 คนขึ้นไป น้อยกว่า 2,000 คน TikTok น้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ YouTube YouTube เยอะกว่า 2,000 คน ฟังตัวพูดตรงนี้นะ พูดก็ดีอยู่นะ โอฮะโอด้วย โอฮะโอนะครับ โฮอาโอ ไม่ใช่สิ โฮอะ ไม่ใช่ พูดยังไงนะ จำได้เพื่อนของพี่รอนบี ก็เคย พูดนะ ก็เลยอยากพูดตาม ลง easy สัก100ด่านก็ยังผ่าน ทีละ50 100เป็น 1,000ป่ะ ไม่รู้อะ คือฮีโร่คาเมล่าแมนวางตรงเริ่มต้นตรงนี้ด้วย ไมโครเวฟแมนวางแบบตรงนี้ด้วย ตัวพลุก็วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เริ่มต้นเลย 15ตัวละ เดี๋ยว เงิน 20,000 ค่อยขายซานต้าแล้วก็ auto skip รัวๆไปเลย ถึงเวฟ30ดีกว่าค่อยขายซานต้า เอ้า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เหมือนมันค้าง ก็เป็น อาจจะ หยุดไปแล้วไมโครเวฟเราตีได้นิดนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเวฟ30แล้วขายซานต้าเลยครับ ไม่ขายไม่ใช่หรอ นี่ จะวางตัวอะไรดี ไมโครเวฟแล้วกัน ตัวละครเก่าไม่ผ่านฮาร์ดได้สบายแน่นอน มา ต้นเกมแล้วกัน โอ้โห ยังไม่ได้ครบ15ตัว เร็วเกินนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เวฟ50เลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัดไปกัน เรื่องหนึ่งที่ลืมบอกก็คือ วันนี้ใครได้ไปเล่นสงกรานต์บ้าง วันนี้ผมก็ไปเล่นสงกรานต์นะครับ เล่นตั้งแต่ 10:00 จนถึง 16:00 เล่นมา6 ชั่วโมง บอกเลยน้ำเข้าหู นิ้วบวม เมารถ แล้วก็อะไรอีก บอกเลย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่มันก็สนุกนะครับ ได้สาดน้ำด้วย เปลืองน้ำมากเลยครับ ผมสาดแบบ สาดรัวๆไม่อั้นนะครับ ก็ไปรอดูตอนเวฟ50เอาเองกันไปกันครับ ก็ตัดมาเวฟ50แล้วนะครับ บอกเลยว่า อย่าหาทำตามเด็ดขาด เพราะดูเวลาที่ทำดิ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ตกใจหมด เมื่อกี้นึกว่าครึ่งชั่วโมงพอดี เกือบครึ่งชั่วโมงเลย โอ้ นี่ไงมาแล้ว สรุปบอกเลยผ่านหรือไม่ผ่าน ผมรู้เลยว่าต้องผ่านอย่างแน่นอน ใช้เวลาไปทั้งหมด 24 นาที 24 นาที กี่วิเนี่ย 24 นาที 32 วินะครับ ได้เงินมาแค่ 400 บอกเลยไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มจัด ใช้แค่ 18 นาทีก็ จริงๆใช้แค่เป็น 18 นาทีก็ แป๊บนึงลิ้นพัน ใช้แค่ 18 นาทีก็เวฟ50ได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วกับ challenge นี้นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ พวกตัวนี้แหละผ่าน ผ่านหมดเลย ก็มาสุ่มกันว่าจะได้ตัวอะไร คาสเกอร์แมนโอเค ดีอยู่ ปึ๊บ คาสเกอร์แมนอีกแล้ว ดีอยู่ โอ้โห บาสูไม่ดีเลย คาเมราวูฟแมนโอเค เซตต่อไปที่เราจะเล่นก็จะเป็นเซตนี้ ลง medium ไม่เอาดีกว่า เอาเซตเดิมนี่แหละ เซตไหนนะจำไม่ได้ อ๋อ เซตพวกนี้ ใครอยากให้เซตพวกนี้ลง Nightmare ก็กดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ